สวัสดีครับ ขนมครกศศิมามื้อนี้สิพาพี่น้องมาปลูกข้าวโพด ปลูกข้าวโพดแบบปลูกตามอารมณ์ <laughs> แล้วแต่สิที่สิห่างก็เฮ็ดไปบ่มีข้อจำกัดปลูกไปตามอารมณ์เลยครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งร่องมันร่องมันก็ห่างประมาณนี้แหละครับ ตอนแรกเราก็ไถพรวนดินให้มันร่วนๆแล้วก็ไถไถเป็นร่องแบบนี้นี่ไถเป็นร่องไถเป็นร่องยาวอลาดเพื่อสิได้หยอดหยอดในข้าวโพดร่องนี่ก็สิห่างกันประมาณห้าสิบเซนนี่แต่ละร่องละร่องห่างกันประมาณห้าสิบเซนไถบ่บ่ลึกไถพอประมาณนี่บ่ไถให้ลึกจนเกินไปไถพอประมาณแล้วก็หยอดเม็ดข้าวโพดแม่บ้านเพิ่นกำลังหยอดอยู่หยอดใกล้แล้วไปเถอะไถหยอดที่หยอดห่างปานใดปลูกตามอารมณ์เพิ่นว่าแล้วแต่สิหยอดที่ห่างก็หยอดไปเลยเพิ่นว่านี่เม็ดหนึ่งนี่นี่เม็ดหนึ่งนี่เม็ดหนึ่งหยอดหยอดเม็ดเดียวเม็ดเดียวห่างกันประมาณบ่ถึงคืบหยอดทีละเม็ดละเม็ดไปเลยนี่นี่เม็ดหนึ่งนี่เม็ดหนึ่งหยอดห่างห่างกันบ่ถึงคืบหยอดไปเรื่อยๆแล้วก็กบดินกบดินก็เอาคาดเขี่ยคาดเขี่ยกบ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 ไปเรื่อยๆก็กบบ่ให้มันเต็มแห้งให้กบแล้วมันสิเป็นประมาณนี้นี่กบแล้วมันก็ยังเป็นร่องอยู่นี่กบแล้วยังเป็นร่องเป็นเป็นเป็นร่องสวยงามร่องมันก็กว้างกว้างประมาณคืบหนึ่งยาวอดลาดบัดนี้ก็สิใส่เอาเฟียงมากบนิดนึงเฟียงเตรียมมาแล้วมื้อเช้านี้เตรียมมาหลายมัดอยู่อีหมู่นึงฟางก้อนเตรียมมาแล้ว สามสี่ก้อนมื้อเช้านี้ก็บ่เปลืองดอกครับใส่บางๆเพราะมันคุ้มดินเช้านี้ก็หยอดไปได้จักร่องแล้วนี่หนึ่งร่องหนึ่งร่องสองร่องสามร่องนี่ร่องสี่บ่ทันกบหมู่นั้นสามร่องกบแล้วนี่ร่องร่องต่อมาบ่ทันกบกำลังหยอดอยู่นี่แหละคือวิธีการปลูกข้าวโพดแบบไถเป็นร่องแต่ก่อนสิขุดเอาขุดเป็นหลุมเป็นหลุมปลูกแต่ตอนนี้ปลูกเป็นร่องเป็นแถวหยอดก็ตามอารมณ์ที่ห่างแล้วแต่มัก <laughs> ที่ห่างแล้วแต่มักเลยอู้แม่บ้านเพิ่นหยอดไปใกล้ที่สุดละเอ้าคลิปนี้ก็เอาเท่านี้ละมันการปลูกข้าวโพดแบบบ้านๆคลิปหน้าก็พอกัน คลิปหน้าค่อยพ้อกันสำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องสำบายดีสุผู้สุคน อ่าอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน สุขสำบายดี สวัสดีครับ